มาหาซื้อต้นไม้ไปปลูก คันเห็นต้นไม้ก็มีแต่อยากปลูก
ปลูกในของบ่เพียน
<laughs>
เป็นคือกัน
เอ้ย เห็นเพิ่นปลูกหยังก็อยากปลูก เห็นของเพิ่นงามก็อยากปลูกคือเพิ่น
เพิ่นปลูกงาม
พังเพียรบ่ได้คือเพิ่น เอาหมากหยังนี่ยาย หมากหยังทางหลังนี่
นี่บ่
ดำๆ นั่นๆๆๆ
หมากอีหยังบุ
หมากหยังคะนี่
หมากหยังบุ
เอา หมากอีหยังคะดำๆ นี่ ฮะ อีหยังเกาะ
กระบู
เอา มันกินได้บ่นี่ กินได้บ่ค่ะ เอาได้พะนะ กินเบิ่งดูฮะนี่
กินได้ตัว
หมากอีหยังเกาะเพิ่นว่า
ใบมันกินได้อยู่เด้นี่
หมากหยังเกาะ หมาก หวีมาดกแท้ เอากินเบิ่งอันนั้นเป็นรสชาติใด
โอ้ย
ดำปื้อๆ อยู่เต็มต้นอยู่ฮะนี่
บ่ซักว่ามันแข็ง
ป๊าด ว่าแม่นบักเข่งติซั่นดอก เป็นไง ส้มหวาน
ซื่อ
เอ้า ผลไม้จังใดจังบ่มีรสชาติฮะนี่ ซื่อๆ พะนะ <laughs> เบิ่งแน่ดำปี้ๆ เอาต้นหยังนี่ ต้นหยังนี่ ต้นบักแซวตัวนี้ ดอกเต็มต้นอยู่นี่ เออ จังแม่นหมากอีหยังดอกเพิ่น จังแม่นเพิ่นเอิ้นหมากอีหยังดอก เต็มต้นอยู่ ว่าแม่นหมากเข่งติซั่นดอก หลายหลายอยู่หม่องขายต้นไม้เมืองเส ว่าสิมาหาบักพร้าวน้ำหอมไปปลูก จักบักม่วง จักพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใด บักแซวเพิ่นคือดอกดกแท้นี่แหม หึ บักแซวเพิ่นดอกดกดก พุ้นน่ะ ต้นละจักบาทบ่นี่เนาะ ต้นใหญ่ๆ นี่ ซิมเบิ่งดู
เอาบ่ได้
หวานบ่
เบิ่ง ยับนี้
โอ้ บักเขียบต้นจักบาทบ่นี่ หมากเชอรี่ไทย
ว่าหลักเชอรี่เขาเจ้า
กินเบิ่งก่อน กินเบิ่งก่อน มันหวานบ่
บ่ได้ลักเด้อ บ่ได้ลัก
หวานบ่นะ
บ่รู้นะ ชิมจ้ะ
บักตะกบก็หลาย ต้นบักตะกบก็หลาย
แม่ คือจังอยู่เฮียนเฮาเลย
บ่รสชาติเดียวกันแม่นบ่ แสดงว่ารสชาติสิมีประมาณนี้
ไปหาต้นจอกกีฬาก่อน เนี่ย โอ้เบิ่งต้นนั้นเนี่ยเป็นหน่วยเสย
จำนี้มันก็เป็นหน่วยแล้ว ต้นกล้วยนวลก็มี ต้นบักแซวเต็มอยู่นี่เพิ่นตอนมานี่ เต็มอยู่ ต้นกล้วยนวลจนเป็นต้นใหญ่แล้ว ต้นหยังแน่ล่ะบ่แม่น ต้นบักม่อนใหญ่ มอนเบอรี่ ไปหาเบิ่งป่าทางนี้กันโอ้ต้นไม้เพิ่นคือหลายแท้ เพิ่นเอาถิ่มก็หลาย มันตาย เอ้า บักม่วงพันธุ์หยังล่ะน้อนี่ บักม่วงพันธุ์อิหยังคะนี่ หล่นเต็มต้นอยู่ หลายๆก็บ่มีคนกินใส่เบิ่งกันเอาจักหน่วยดู พันธุ์หยังวะ หล่นเต็มต้นอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ในสวนหมากไม้เพิ่นคือสิบ่แพงดอกติเนาะ บักม่วงหล่นเต็มพื้นอยู่ ดกหลาย ต้นไม้นานาพันธุ์ดอกชมโค ดอกลำดวน